Bounce.
สวัสดีครับ คันนี้จะเป็น X-Max ก็ เป็นร้านช่างสันนะ ช่างสันสีบัวบาน เจ้าของรถคันนี้ก็จะเป็น FC เยอะมากอ่ะ นี่ พี่เบิร์ต
หมดไปเยอะ
คือ เดี๋ยวมาดูรถพี่เบิร์ตนะครับ นี่ นี่ก็คือ นี่เป็นโลโก้พี่เลยโดยเฉพาะ
ใช่ใช่
แจก FC ด้วยป่ะ
ไม่แจกขายอย่างเดียว
ไม่แจก อ๋อขายอย่างเดียว
เขาต้องเอาเงินมาทำรถ
แผ่นเท่าไหร่เพื่อนน้องๆอยากได้
มันก็150ส่งฟรีอ่ะ
แผ่นละ150ส่งฟรี ก็คือถ้าอยากได้ก็ติดต่อช่างอู่ช่างสารได้เนาะ
ได้
ทำไมก็ติดต่อพี่โดยตรง
รถไหม
นี่เดี๋ยวดูรอบๆกันนะ
ดูได้ง่ายดูก็ดูอย่างเดียวที่จะทำให้เลย แค่อย่าง เรื่องหนึ่งนะ อ๋อ
ก็จะเก็บ หมดไปกี่หมื่นแล้วพี่
จะ80,000แล้ว
80,000แล้วเนาะ ก็คือ 80,000เนี่ยคือยังไม่รวมเครื่องนะ
ยังไม่ได้ทำ
เครื่องยังเดิม นี่ข้างบน มีหมดแล้ว นึกไงมาใส่ปั๊มร้านช่างสัน
จริงๆก็ไม่ได้มาใส่หรอก มันไม่ใส่ให้อ่ะช่างอ่ะเข้าใจป่ะไม่ใส่ให้เราก็เลยถอดเลยแล้วก็นั่งเฝ้าอ่ะมันก็ถอดแล้วอ่ะก็ต้องใส่แล้วแหละ
เหรอ เหรอ
<laughs> ก็ถอดหมดแล้วก็ต้องใส่ให้แล้วแหละแล้วบอกทำไม่เป็นนะ
ไผ่ช่างสันนะ
บอกทำไม่เป็น จะไล่เราไปทำที่อื่นบ้าหรือเปล่า
ไง แจ๋วเลย
ทั้งคันนะทำที่เนี้ย
แค่ใส่น็อตตัวเดียวต้องขับมานี่เลยใช่ปะ
ต้องทำ
ก็คือปกติ X-Max ก็รับด้วย
รับทุกรุ่น แต่อยู่ที่ว่าความเชื่อใจ
อ๋อ
ความเชื่อใจถ้าเกิดกล้าให้เราหรือเราก็กล้าทำแต่บางคนนะคิดว่าโอ้หลานเล็กเล็กๆอย่างนี้ไม่กล้าทำหรอกอย่าไปทำเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ ผมทำได้หมดแหละ แต่ขอให้มั่นใจอย่างเดียว
ครับผม แต่คันนี้ก็คือทุกชิ้นเลย
ใช่
แม้กระทั่งน็อต
ใช่
ถอดลงถอดล้อ
อืม
ร้านมาที่นี่หมด
ครับ ของปั๊มไล่น้ำมันเบรกคอมไบ
เพราะเห็นว่าพี่เบิร์ดเขาเพิ่งได้ปั๊มมาด้วยเพิ่งไล่
ใช่ใช่ บีบคอทำ
เออ เห็นว่าไม่ยอมทำด้วย
เออ
เขาไม่ว่าง
เล่นตัวนิดนึง
อ๋อเล่นตัว มาพี่เบิร์ดล้อเลยพี่ฝั่งนี้เลย อันนี้เป็นล้อเดิมนะพี่
ใช่ล้อเดิมแต่เราไปเอาไปทำสีแล้ว
ทำสีแต่บางคนเขาก็จะแต่งก้าน
ใช่แต่ที่เราไม่แต่งเพราะว่าเมียด่า
เสียได้
เมียบอกของเดิมมันดีแล้วจะไปตัดทำห่าเลย
โอ้ยแต่งขนาดนี้เมียยังได้ มาขนาดนี้แล้วบอกไม่ต้องด่าแล้ว
โดนทุกชิ้นน่ะโดนด่าทุกชิ้นน่ะ Okay. Yeah.
ราคาหน้าหลังเท่าไหร่พี่ไอ้นี่มันออกแดงแก้วเนาะ
ใช่ล้อนี่ทำมา1,500เพราะมันสับเลย
1,500นี่ไม่รวมค่าใส่
ใช่ไม่รวม
ก็คือยกล้อไป วันไปเอาก็
ไปใส่อีกต่างหาก
ส่วนปั๊มแท้อยู่แล้ว
ใช่
เป็น4 pot ราคาแรงไหมพี่ตัวนี้
ก็มันอยู่ที่20,000 กว่า
นะ
มันทั้งหมดอะรวมสายด้วยสองข้างนะ
อ๋อหน้าหลัง
หน้าหลัง
ก็คือมีตัวนี้ด้วย
ใช่มีเขามีมาให้หมดเลยชุดหนึ่งอะ
เพราะเดี๋ยวนี้ผมเห็นเขาขายเป็นเซตเนาะ
ใช่เป็นเซตเลย
ขายเป็นเซต
ไอตัวปั๊มไม่แพงเราสายแม่งแพง ไอ้เหี้ยสายน้ำมันนั่นน่ะ
ไอ้พวก อันนี้ มีตัวปลดปะ
อะไรนะ
มีตัวปลดปะ
ไม่ได้ใส่ตัวปลด
ถ้ามีตัวปลดก็ยาวไปเลย
ใช่
คันนี้ได้โหลดปะ
โหลด
ใช้เป็นการย่นหรือว่าใช้เป็นการขยับโชคขึ้นหรือว่าตัดนะครับพี่
ตัดแล้วก็ขยับ
ก็ คือยังไงนะ
คือเอาโชคไปตัดก่อน
อ๋อ
แล้วก็ขยับ ก็คนตัดโชคกันเนี่ย นี่อีกแกช่างสั่นอีกแก
อ๋อ ทั้งสารตัดโชคด้วย
ก็บอกว่าทั้งคันเนี่ยอยู่ที่นี่หมด
เพราะบางคันเขาก็จะ ไม่ใช้ในการตัดโชคนะใช้แค่ขยับขึ้นขยับขึ้น
แต่ ทรงมาเนี่ย ทรงไม่ได้
เห็นว่ามันเอาขึ้นได้แค่นิ้วครึ่งมั้ง ขยับอ่ะ
ใช่แต่เราตัดออกหน่อยนึงมันก็ยังใช้หัวเดิมได้อะ
ไล่น็อตนะผม
แต่ทางร้านเราใช้น้ำมันโช้คโมตุนนะไม่ได้ใช้น้ำมันโช้คน้ำมันเครื่องนะ
มันโชคโมตุน
ใช่ครับน้ำมันโช้คโมตุน YSS อะไรเงี้ย
ค่าตัดโชคเท่าไหร่
เบ็ดเสร็จก็อยู่ประมาณ1,500ครับค่าหรือค่าอะไรด้วย
1,500
แต่ถ้าเกิดพวกกันต้องนั่งใหม่
อ๋อพวกกันหลังใหม่ใช่ปะ
ครับผม
พี่เบิร์ดได้ราคาพวกกันหรือว่า
หลัง มันก็ต้องพวกกันดิไม่งั้นเดี๋ยวก็หลังร้านแล้วแหละถ้างั้นนะ ถ้าราคาเต็มก็ต้องหลังร้านแล้วใช่ไหม
นี่นะครับกับชุดหน้า ก็ถือว่า เหลือจาน
ใช่จานแล้วก็ไล่น็อตไง
ต้องไปบิลลิ่งเอา แกะลาย อันนี้ยัง
ยางเดิมมันอยู่
เดิม
ยังไม่ได้เปลี่ยน มันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ถ้ามันทีเดียวเลยก็มันก็จะวูบวาบนิดหนึ่งอะเงินมันก็จะแบบ ไอ้ห่า มันขนลุกอะ
มาดูข้างบนเลยพี่
ข้างบนนี่ไม่ได้ใช้ของแบมโบ้
จะเป็น RDD แล้ว
ใช่
ราคาก็จะซอฟลง
ซอฟลงหน่อย
แล้วก็ได้แท้ด้วย
ได้แท้เราเอาแท้ก่อน
ได้ปั๊มแท้ด้วย
แท้มือหนึ่งอะไรเงี้ย
ชีวิตไม่ได้อยู่ที่เบรก
อยู่ที่คนแล้ว
อันนี้เป็นเบอร์19
ไม่ใช่
ใช่
ถ้าก็เทียมมันก็ชีวิตอยู่ที่เบรกไง
ใช่
ถ้าก็แท้ชีวิตมันอยู่ที่อะไร ไม่อะไร
ปั๊มตัวนี้ ซ้ายขวาเท่าไหร่พี่
ซ้ายขวามันอยู่ที่10,800อ่ะรวมสายนะพร้อมใส่เลยพร้อมกระปุกแมมโบ้แท้อะไรเนี่ย
หมื่น เดี๋ยว10,800ก็คือ ข้างล่างไม่เกี่ยว
ข้างล่างไม่เกี่ยวเฉพาะเนี่ย
ก็มี
ชุดช่วงบนแล้วก็สายมันเนี่ย
ฝาด้วย
ใช่
ตัวนี้ด้วย
ใช่
ตัว
แต่อันนั้นเราไม่รู้ว่าทางร้านเขาแถมให้เราหรือเปล่า
อ๋อมีนี่ด้วยมีนี่แล้ว
ใช่ไอตัวนี้เขาแถมมาให้
ตัวปิด แล้วระบบ ABS อ่ะ
โอ้ ABS ก็ไล่ปกติเลย
ก็คือ
ใช้ทำงานปกติ
กึกกึกกึกปกติ
ใช่ เราไม่ได้ต่อสายตรง เราต่อเข้า ABS ปกติใช้เหมือนเดิม
มีคำถาม ในเพจก็มีนะ ตัดระบบ ABS ออก กับใส่
ถ้าก็ตัดระบบ ABS ออกมันก็ไม่นุ่มมาดิ
มันก็ไม่นุ่มใช่ปะ
พอเวลาเราเบรกเนี่ยมันไม่นุ่ม มันจะตึกเลย มันก็เป็นเวฟปกติอะ แต่ทีนี้รถมันใหญ่อะมันจะตึกเลยไม่ได้มันต้องมีการปรับหน่อย
ครับ มีคนถามเยอะนะไอ้ที่ว่าจะตัดระบบ ABS เนี่ย
มี ABS มันก็โอเคป่ะเนี่ย
เบรกหน้าก็ลาเบรกหลัง
อันนี้ก็สวยงามเนาะนุ่มมือด้วย
แอบเจ็บใส่กระจกนิดนึงเอาไว้มองมือตัวเอง
<laughs> เขาเรียกกระจกลบจ่า
ลบจ้า
คู่เท่าไหร่อันนี้
อันนี้มันอยู่ที่450
450นะ แล้วมันดูได้จริงไหมเห็นไหม
มันเห็นมือตัวเองไง แต่ว่าถ้าเราจะตั้งให้มันเห็นมันก็น่าจะเห็นแต่ว่ามันก็เห็นไม่เต็มที่เหมือนกระจกออกแบบรถปกติอ่ะใช่ไหม
ครับผม
มันก็จะติดตรงมือเราอะไรเงี้ย
ต่อไปมาดูฝั่งนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของนครแล้วเนาะ
ใช่
น่าจะ300-400 เอา450
450
ต่อไปตัวนี้ กองไม่มีแล้ว
ใช่
มันมีผลอะไรไหมพี่
กองไม่ ไอ
สำหรับเครื่องเดิมนะ
ผล
ต้องการโล่ง
ผลมันก็คือว่า รักษาฝุ่นหน่อยแล้วกันต้องล้างบ่อยอ่ะ
ก็คือ
ออกมาเป่าบ่อย เวลาเราขับออกทริปออกอะไรอย่างเงี้ย
พูดง่ายๆก็คือพอเราใส่ตัวนี้เราต้องรู้ตัวแล้วว่าต้องดูแลยังไง
ใช่
ชุดนี้
เราย้ายชุดกองไปอยู่ในยูบ็อก
เอาโห นี่ดูนี่ เป็นไง ดูดตด นี่เครื่องเดิม
เครื่องเดิม
ยังไม่ได้ไล่ข้างด้วย
ยังรอแป๊บ
มาแนวนี้แล้ว
ใช่
ก็เดี๋ยวมาเจาะละเอียดกันเลยครับ ชุดนี้มาด้วยกันปะ
เรา ซื้อมา ซื้อมาต่างหาก
ก็
ของเดิมก็ยังอยู่ละไปซื้อตัวนี้มาใหม่
อันนี้พี่เบิร์ดสับหรือว่าอะไรครับ
สั่งมา
ราคาเท่าไหร่พี่ตัวสับ
มันรวมน็อตรวมอะไรด้วยมันอยู่ที่ 3,000 บาท
ก็คือตัวนี้นะ
ใช่เฉพาะไอ้ตัวนี้น่าจะ 2,200 แล้วตัวนี้ตัวเดียวเลยนะไอ้นี่มันแผ่นอะคริลิกนี่มัน250หรือ450เนี่ยจำไม่ได้ละ
250ราคานี้คือราคาสับนะครับ คือถอดกาวออก
มัน ไม่ใช่ราคาซับนะคือซื้อขาดอะ
อ๋ออ้าวเอานี่พี่ซื้อขาดเหรอ
ซื้อขาดมา
สอง
มันรวมน็อตด้วยรวมอะไรด้วยมัน 3,000 กว่าบาท
ราคาก็ถือว่ายังไม่ตึงนะ
ไม่เป็นเท่าไหร่
ถ้าราคาเนี้ยนะ
ของเล่น
มาดูใต้เบาะกันตัวนี้ น่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกับ ตัวนี้แน่เลยสีคล้ายๆกัน แพงไหมพี่ตัวเนี้ย
650
650เห็นว่าบางคันแรงๆนี่มันดูดแตกเลยใช่ไหมเคยได้ยินใช่ปะ
ใช่ เราต้องเจาะช่วย ไปหน่อย
เคยมีบางคันนะแบบแรงๆมันดูดแผ่นนี้แตกเลยอะ แทบคือไม่น่าเชื่อเลยอะว่ามันจะดูดแตก ต่อไปโช้ค YSS ตัวนี้มันมีชื่อไหมพี่ตัวเนี้ย
ไอ้ GS ไอ้ G Sport อ่ะ
ความสูง330ป่ะ
มันเข้าตัวสั้นของ PCX
พี่สิ
ไอ้ของ X-Max เลยอันเนี้ยตรงรุ่นมาเลย
อ๋อ
330ป่ะ
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้นนะครับถ้าผิดพลาดก็ โทษด้วยหรือถ้าใครรู้ก็ลองเม้นใต้คอมเมนต์ดู เป็นไงพี่การใช้ตัวนี้
ก็โอเค มันก็ซอฟเงินได้ดีเรื่อง
แต่ได้โชว์แคร์ด้วย
8,900อันเนี้ย
8,900 อันนี้จะเป็นจุ๊บ แต่งแล้ว หมุนรถแล้ว ฝั่งเมื่อกี้มันมืด นี่ แล้วการบิลลิ่งอ่ะพี่
ไออันนี้เราก็ซื้อขาดมา
ตัวเนี้ยนะ
ใช่ไอเนี่ยซื้อมาเลยซื้อแบบเขาทำมาเสร็จแล้ว อันเดิมของเราก็ยังอยู่อันนี้ก็ซื้อขาดมาที่2,700
2,700อันนี้นะอันนี้ปั๊มก็คือที่พี่บอกว่ามันมากับชุด
มันมาชุดเซ็ตมันเลยพร้อมใส่
ไอ้นี่เขาเรียกโลโก้ใหญ่ปะ โลโก้ใหญ่นะ ก็จะมีขามาด้วย
ใช่
ชุดเท่าไหร่นะพี่หน้าหลังพร้อมสายด้วย
มัน 20,000 กว่าบาทอ่ะ21,000หรือ22,000
ตีไป22,000อาจจะขาดเกินนิดๆ
เพราะทางร้าน เขาลดให้เราด้วย ที่เราสั่งมา
ครับผม
เพราะเราสั่งของ กับเขาบ่อย
ส่วนท่อและตัวนี้เป็นอาคาเป็นงานของอะไรพี่
น่าจะของไทยนะ ก็รอเปลี่ยนก่อน เริ่มเบื่อแล้ว
เริ่มเบื่อแล้ว
ต้องวิบวับหน่อย ต้องอะตอมแล้ว
เสียงมันโทษนะ อันนี้ก็จะเป็นราคาเท่าไหร่พี่ตัวนี้
อันนี้ซื้อ ถ้าเป็นมือหนึ่งมันก็อยู่ที่7,900หรือว่ามันมี7,900 12,000แล้วแต่เราอะ
แล้วแต่เราเลือกนะพี่
อยู่ที่คออะไรพวกเนี้ย
อันนี้นี่
สีมันไปหมดแล้ว
คอเดิมเล็กกว่านี้ป่ะ
เอาเดินไปก่อน
อัตราเร่งเป็นไงพี่รถพี่เนี่ยคือเดิม รถพี่เบิร์ดเขาจะเดิมหมดเลย ข้างก็ไม่ได้ไล่
ไม่ได้ไร
พอใส่ท่อ
ได้พ่อไปก็ดีขึ้นเลย
ใช่
พอใส่ท่อตัวนี้ไปเป็นไงบ้างพี่
มันขึ้นไวนะมันก็โอเคนะเพราะว่าเรายังไม่กล้าไปว่าไปจนสุดเลยว่ามันจะจมหรือเปล่า
ปลายหายไหม
มันก็พอขึ้นสัก400เอ้ย100 104 45จะ50เนี่ยมันก็จะอืดหน่อยแต่มันก็ไปเรื่อยๆอ่ะ
โอ้
แต่ถ้ากระแท
ล้อไหลล้อไหล
กโป๊ดเนี่ยมันก็ขึ้นเลย
มันแห้งไงน้ำมันท้ายมันไม่พอ
เกี่ยวกับมันโล่งไปใช่ไหม
มันโล่งแล้วเราต้องบวกน้ำมัน
โอเคครับ นี่ไฟสโมก ช่างสารจัดการให้ เฮ้ย
ผม
เห็นว่านะ
ผมไม่รับนะ What the fuck? ใครมาให้ผมใส่ผมไม่รับนะ ไม่เอานะ
เห็นเขาบอกว่าเวลาทอดเนี่ยต้องใช้ไดร้อน
โอ้โห
คุณกล้ายอมเสี่ยงให้แตกขนาดอันเก่าอ่ะ
เออ เออ
เดี๋ยวก็งัดให้ได้
แตกไหมแตกปะ
นิดเดียว
ผม
โอ้แน่นจัด
ไม่อยากรับเลย นี่เขาบังคับเอาปืนมาจ่อหัวเลย
เหรอ นี่เท่ากับทอดคันแรกเลยปะ
ใช่
คันแรกด้วย แต่ไม่อยากรับแต่ถ้าลูกค้ามาให้ทำก็ต้องทำ
โอ้มันทอดยาก ใดก็ใดอะไรก็อะไรแล้วทอดยาก
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่พี่เบิร์ต
อันนี้มัน650มั้ง
ก็คือได้แต่กรอบนะ
ใช่
เก่าก็เก็บไว้ โอเคครับ จะเป็นเบาะแล้ว อันนี้เบาะเก่าปาดหรือว่ายกโครงเลย
เบาะเดิม เบาะเดิมเอาไปป้านเนาะ
เบาะเดิมเรานี่แหละ นะครับทรงกำลังดีเนาะ ทรงนี้นี่ได้ราคาเท่าไหร่พี่
1,500
1,500
มีคำว่าสมอง
โอเคครับ
ร้านนี้ต้องแปะสมองทุกคัน ก็เท่านี้เลยสมอง
เป็นไงครับเพื่อนๆ กับ Xmax เบิร์ดหน้าลาย โอเคครับ
คุณเราน้อยเราต้องค่อยๆไปใช่ไหม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณพี่เบิร์ดด้วย
ครับผม ก็รู้เรื่องไปติดตามเพจไว้ด้วยแล้วกัน
เพจพี่เบิร์ดเดี๋ยวผมก็นี่เลยเดี๋ยวผมขึ้นเฟซช่างนะช่างสันแล้วก็ เพจพี่เบิร์ด
ก็คือบางคนน่ะมันไม่รู้ว่าช่าง เขาทำได้ X-Max อ่ะ มันเหมือนมันไม่กล้า ชุดสีอะไรพวกนี้เวลามันงัดนะมันไม่ใช่ง่ายๆนะพอได้ยินเป๊ะหน่อยก็แม่งสะดุ้งแล้วแตกแล้วมั้งอะไรเงี้ย ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องทำดีกว่าต้องใจด้วยจะทำอ่ะ
ต้องจัด นี่ฟังไว้
แล้วมันอีกอย่างคือว่าถ้าคุณทำไปแล้วแล้วไปขับมาเนี่ย มันมีปัญหาอะไรเนี่ยคือเขาจัดการให้เองเลย
ครับผม
ผม
แต่มันไม่น่ามีปัญหา
เราจะเช็คก่อนขับรถได้เลยว่าเราจะเช็ค จนแบบว่าอยู่แน่นดีแล้วถึงจะประกอบรถกลับคืนให้
ครับผม อันนี้เดี๋ยวหรือเครื่องมาเดี๋ยวผมมาใหม่
ได้
โอเคครับสวัสดีครับ